กล้องวงจรปิดที่คุณติดเพื่อความปลอดภัย ปลอดภัยจริงหรือ กล้องวงจรปิดในปัจจุบันต้องทำงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยต่อ Wi-Fi ในบ้าน เพื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนมือถือ กล้องวงจรปิดที่ไม่ได้มาตรฐานหรือราคาถูกกว่าปกติ จะไม่มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง ซึ่งจะมีผลกระทบต่อการใช้งาน 2 เรื่องหลักคือ 1. ความเร็วในการเรียกดูผ่านมือถือ 2. ความปลอดภัย สำหรับกล้อง OCS เรามีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไทย สามารถรองรับผู้ใช้งานได้ถึง 1 ล้าน user มีความเร็วในการเรียกดูผ่านมือถือ เมื่อเปรียบเทียบกับกล้องที่มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ กล้อง OCS มีการเข้ารหัสเพื่อรักษาความปลอดภัยทางข้อมูลและความเป็นส่วนตัว ป้องกันการโจรกรรมทางข้อมูลในยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นใจ ดังนั้นหากคุณจะเลือกกล้องเพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องมั่นใจได้ว่ากล้องที่คุณเลือกมีความใส่ใจในพื้นที่ส่วนตัว ได้เข้ารหัสเพื่อความปลอดภัย และมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง เพื่อความปลอดภัยของคุณอย่างแท้จริง OCS กล้องเตือนภัย